กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง กับช่อง YouTube บ่าวบัน มื้อนี้บ่าวบันก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมา เลาะเบิ่งเลาะชมพี่น้องบรรยากาศเนาะภายในบ้านโนนฮังเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะพี่น้องเราก็อยู่ที่อ่า บ้านโนนฮังเนาะพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมไปนำกันเลยเนาะ ปะปะพี่น้องออกโตเลยบาดนี้ บรรยากาศพี่น้องภายในบ้านโนนฮังเนาะเมืองจำพร หมู่บ้านอ่า เขตชนบทอีกบ้านหนึ่งพี่น้องของเมืองจำพรเนาะบ้านโนนฮังนี่ก็ได้ บรรยากาศเนาะพี่น้องในช่วงนี้ช่วงอ่า ฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเนาะ ตามหมู่บ้านมันก็สิสิเงียบๆแหน่จักหน่อยเนาะ ลมโคตรแรงพี่น้องเอ๋ย อันนี้เนาะพี่น้อง อันนี้คือ ในบ้านเนาะ ในบ้านโนนฮัง อันนี้คือวัดพี่น้องวัดบ้านโนนฮังเนาะ เสียงดอกเสียงลมโคตรแฮง